สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาหาไอ้สาธิตเด้อพี่น้องเด้อมาอยู่นำไอ้สาธิตตายสูงพี่น้อง อยู่บ้านฟังแดงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นมีงัวหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวเพิ่นสองโคมงามๆเด้อพี่น้องเด้อ สาธิตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาดู
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไอ้สาธิตตาสูงนะครับเด้อ กับผมมือผมผมกับที่มา พาชวน พ่อ พ่อแม่พี่น้องมา
มาส้มงัวงาม
มาส้มมาส้มงัว
งามงามติ
งัวงามครับ
งัวงามสีแดงๆได้มาจากตัวสาธิตก่อนนี่
ได้มาสอง
สองโคม
ครับ
จะโคมงามๆบ่
ได้ได้มา
ได้มาหลายมือละตัวเนาะ
ครับ
ได้มาสองสามมือได้พี่น้องเด้อไอ้สาธิตได้งัวงามมาพี่น้อง นี่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อไปไปไล่ไป อันผู้ใดอยากสนใจเพิ่นอยากเปิดราคาเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดอยู่ว่าซั่น สาธิต
ครับ
อันเปิดราคาไว้ตัวละเท่าใดล่ะโคมละเท่าใดล่ะนี่
โคมละ แสนอีก อีก โคมโคมหนึ่งนั่น สิบ สิบ สิบห้าครับ
โอ้มันมีสองโคมนะพี่น้องเด้อ โคมหนึ่งเพิ่นห้องไว้แสนห้าพันพี่น้องโคมนี่ และอีกโคมหนึ่งเพิ่นห้องไว้แสนห้าหมื่นพี่น้อง งัวงวดนี่งัวหลักแสนนี่พี่น้องเด้อพี่น้องนี่ โคมนี่เพิ่นห้องไว้แสนห้าพันพี่น้องยังต่อรองได้อยู่เพิ่นว่านี่
ต่อรองในเบิดมือ
ไปไปไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งอันโคมอัน แสนห้าหมื่นน่ะ เด้อพี่น้องเด้อน้ำในห้อยเพิ่นไปเด้อพี่น้องเด้อในห้อยใหญ่เด้อนี่ เบิ่งหมาดในห้อยโลดพี่น้องหมาดยางในห้อยโลด งัวงามพี่น้องในห้อยงัวงามสาธิตตายสูงมีงัวงามเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่ครบนี่บ่สาธิต
ครับ
ห้องไว้แสนห้าหมื่น
แม่นครับ
เด้อพี่น้องเด้อแสนห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้มาใหม่ มีแต่ตัวงามพี่น้อง ลูกลูกแม่พี่น้องเครื่องดำ เพิ่นว่ามันติดโบสลูกลูกลูกตัวแม่นี่พี่น้องเจ็ดแปดเดือนพี่น้อง ตัวนี้ก็มีลูกคือกันตัวในท้อง
มีครับ
สมติดแล้วมันบ่
ครับ
ผ่านไปจักเดือนแล้ว
ได้ ท้องเห็นแล้วครับ
ผ่านสองเดือนแล้วพี่น้องแม่นี่ ลูกในท้องพี่น้อง ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้แสนห้าหมื่น แสนห้าหมื่นเนี่ยก็ยังต่อรองได้บ่สาธิต
แม่นครับตัว
ต่อได้
ตัวตัวลงในอยู่เบิดมือครับ
ต่อเบิดมือคือเก่ามันบ่
ครับ
งัวงามเด้อพี่น้องเด้อไอ้สาธิตเพิ่นมีงัวงามในช่วงนี้ งัวเข่าหลายพี่น้อง บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากมาซื้องัวนำสาธิตนี่งัวโค้มงัวนี่พี่น้องงัวโค้มสีแดง เครื่องดำพี่น้อง ออกหูยาวนิดนึงพี่น้องหูบ่กายปาก สูงร้อยห้าสิบพี่น้องตัวนี้ร้อยห้าสิบขึ้น ร้อยห้าสิบบวกมันบ่สาธิต
แม่นครับ
สาธิตสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยถ่วมหัวสาธิตบ่เบิ่งใกล้ๆพี่น้องจะไปค้ำเนี่ยมันมันค้ำมาบ่นั่น
ทำแล้ว
โอ้ย เวียนอยู่แตะดากงัวพี่น้องเอ้ยสาธิต มันมันเด็ดมันดีดบ่นี่ เทียบเทียบเทียบเบิ่งก็ได้ย่างเข้าไปใกล้อย่าไปใกล้มันคักหลายพ่อพี่น้องถ่วมหัวไอ้สาธิตเด้อพี่น้องเด้อ สูงเมตรสูงร้อยห้าสิบพี่น้อง งามพี่น้องงามงัวงัวหูยาวเล็บหญ้าดีเด้พี่น้อง เพราะว่ามันมีลูกแล้วมันก็เล็บหญ้าแน่จังหน่อย เปิดราคาไว้ แสนห้าหมื่นพี่น้อง แสนห้าหมื่นยังต่อรองได้อยู่เบอร์โทรด้วยสาธิตเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นโดนราคาเพิ่นอยากได้เพิ่นโทรมาโทรมาคุยนำโดนี่
เบอร์โทรครับ ศูนย์ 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 ศูนย์แปดห้า สี่ สี่สี่สี่ห้าหก แปด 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 แปดเก้าสาม สาม สามเจ็ดได้ครับเด้อ
โทรมาเด้อบอกพ่อพี่น้องโทรมาดู
บอก
โทรมาโลดพี่น้องมาเห็น โทรมาหาสาธิตนี่มาเห็น
โทรโทรโทรมาหา ไอ้สาธิตเด้อเด้อพอ
มีง่วงงามมีง่วงงามอยู่ว่าเห็น
พอพอแม่พี่น้องคำอยากชมอยากมีอยาก
ได้ง่วง
อยากได้งัวอยากได้งัวงามนะครับ ก็ไอ้ ไอ้สาธิตตาสุมกับม
ขายถึกๆให้
ี มีงัวงัวงามมาอยู่นี่
สองโคม
อยู่อยู่สองคมครับ
ขายถือหรือขายแพงนี่ขายถือ
กายกายกายขายให้เลยครับ
ขายถือถือขายเลยบ่
ครับ
อยู่บ้านไหนบ้านของบ้านอยู่นั่น
อยู่บ้าน บ้านสุข สุขเกษมครับ
ฟังแดงสุกเกษมเนาะ
บ้านสักแดง
สุกเกษมมันบ่
กะตำตำตำ
ตำตำหยังล่ะ
ตำตำบุญไอ้ยองอำ อำเภอบางโคน จังหวัดสกลนครนะครับเด้อ ไอ้สาธิตอยู่นะครับไอ้สาธิตตาย ตายถุงนะครับเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนี่พี่น้องงัวโคม งัวไอ้สาธิตตายสูงพี่น้องสองโคมพี่น้องนี่โตมงาม แดงจนแสบตาเลยพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นได้มาใหม่ เพิ่นก็อยากเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเลี้ยงน้ำอยู่ปันไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไอ้สาธิตนี่เป็นพ่อค้า พ่อค้าได้พี่น้องไปไปไปเบิ่งตัวนั้นมาครับพี่พี่ย่างมา พ่อค้าพี่น้อง ขายขายขายซื้อมาขายไปวะติ
แม่นครับ
โอ้ปีนี้ขายไปจะคมเหรอ
โอ้ได้หลายได้หลายครับ
เกือบร้อยร้อยคมแล้ววะติ
แม่นครับ
ปาดว่ามันสั่นมันได้พี่น้องเด้อสาธิต ตายสูงนี่ เป็นพ่อค้าเด้ พ่อค้าขายงัวมามา มานำมา พี่น้องเบิ่งมาดพ่อค้ายางเด้อพี่น้องเด้อ พ่อค้าใหญ่เด้อนี่ในตำบลให้ยองนี่ถามหารถพี่น้องไอ้สาธิต ตายสูงนี่ พ่อค้า งัวซื้อมาขายบ่หวาดบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องเทียนนี่เอาลงรถบ่เอาลงรถท่านได้ลงหันรถ
แม่นครับ
เขามาทาสำลึบอยู่เฮือนมันบ่
แม่นครับ
ซื้อน้ำบ่ซื้อน้ำบ่ทันพ่อของพ่อให้มันบ่
ครับ
เพราะว่าไอ้สาธิตเพิ่นมีงัวงามพี่น้อง เพิ่นเล่นแต่งัวงามเด้ เพิ่นบ่เล่นงัวขี้ลายเด้พี่น้องงัวราคาหลักแสนงวดนี่พี่น้อง โคมละแสนขึ้นพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้งัวก็โทรมาหาไอ้สาธิต ตายสูง ลงทุนหลายมาได้งวดนี่หลายเติบมันบ่
ลงทุน
หลายเติบได้มันบ่
หลายเติบครับ
มันมันโคมมันราคาสูงเนาะ
ครับ
เล่นของใหญ่มันบ่งวดนี่
แม่นครับ
คิดว่าสิบ่ติดมือมันบ่งวดนี่
ครับ
คันพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับมาซื้อซอยน่ะบ่ติดมันบ่
แม่นครับ
งวดก่อนน่ะติดมืออยู่จักเดือนก่อนตัวก่อนนั่น
อยู่ เจ็บ เจ็บสามเดือนครับ
โอ้ติดติดเกือบสามเดือน ก็ได้ขายทอเฮาบ่ไหวบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอ้ได้ขายแปดหมื่นอยู่
ครับ
โอ้ทั้งใดล่ะมาซื้อให้ตัวนั้น
อยู่ อยู่ อยู่อยู่พันพันพันน้ำวะครับ
โอ้พันหน้ามาเอาไปว่าติ
ครับ
เด้อพี่น้องเด้องัวสถิตงวดนี่งามพี่น้องงาม คันผู้ใดมาบ่ทันนี่พ่อห้องพ่อให้เพิ่นว่างัวเพิ่นงามเด้อไปไปเบิ่งท้องนานไป ย่างไปหากลุ่มสามตัวน่ะ เออเบิ่งหมาดพ่อค้าเด้อพี่น้องเด้อหมาดย่าง พ่อค้าใหญ่ <laughs> นายห้อย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมผมโคตรหัวบ่ได้ หมาดพ่อค้ามันย่าง <laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ย เราก็ซื้อมาขายไปหาอยู่หากินได้กำไรตัวละเล็กละน้อยแม่นบ่
แม่นครับ
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับ
เอาอันขอแฟนคลับเพิ่นมาซื้อซอยด้วยนี่
อยากขอให้แฟนคลับมาซื้อ ซอย ไอ้ไอ้สาธิตนี่นะครับเด้อ กับไอ้สาธิตกับ บ่มีหยังตอบแทน แทนแทนบุญคุณกับมีแต่คำ คำขอบ ขอบคุณพ่อ พ่อ พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เออ
ก็อย่าลืมติดตามไอ้สาธิต ตายสูงคนนี้ ให้ กดไลค์กดแชร์และ กดติดตามไอ้สาธิต ตายสูง นั่นนะครับเด้อสุดท้ายก็ก็อย่าลืมกด กดกระดิ่งให้ นำเนื้อครับก็ ขอขอ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ